โอ้โหแสนบาท แล้วถ้าเราไปแตะเงินสองแสนสองหมื่นเหรียญ สองหมื่นเหรียญถ้าเงินมาเลก็เป็นแสนหก แสนหกหมื่นบาทถ้าเป็นเงิน เอ อี ดี ก็ สองแสนบาท เราจับไปแล้วนี่ปีนี้เราจับไปได้แล้ว สองแสนเนี่ยเราจับไปได้แล้วกับเงินต้น เราได้สองหมื่นเหรียญ พอได้สองหมื่นเหรียญไงต่อรู้ไหม เราได้สิบบาทอ่ะ เราได้สองแสนบาท ครั้งที่แล้วได้สองหมื่นเหรียญอ่าได้ได้ได้สองแสนบาทพร้อมเงินต้นกำไรหนึ่งปีปีที่สองได้กำไรอีกสองแสนพร้อมเงินต้นอีกสองแสนที่เหลือกลายเป็นสี่แสนบาท แค่ผ่านมาสองปี เนรมิตเงิน จากเงินหมื่นเหรียญเป็นสองหมื่นเหรียญ แล้วบวกกำไรอีกสองแสน ซึ่งกำไรเอาเท่ากันเลยนะปีละปีละสิบบาทพอปีละแสนแต่เผอิญพอปีที่สองกำไรสิบบาทแต่มันมาจากฐานคือสองหมื่นเหรียญมันกลายเป็นสองแสนบาท ปีแรกกำไรแสนบาทปีที่สองกำไรสองแสนบาทเฮ้ยมันเริ่มทวีคูณแล้ว กำไรกลายเป็นสามแสนในสองปี ไปแลกมาอีกเป็นสามหมื่นเหรียญ เป็นอย่างต่ำนะเป็นอย่างต่ำเพราะมันต้องมากกว่านั้นแล้ว สามหมื่นเหรียญปีที่สามกำไรอีกสิบบาทก็เป็นสามแสนบาท ปีที่หนึ่งแสนปีที่สองสองแสนปีที่สามสามแสน กลายเป็นห้าแสนบาทภายในสามปีเป็นเงินกำไร ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมมีเงินหมื่นเหรียญสองหมื่นเหรียญ มันจะรวยตลอดชีวิตแล้ว แต่ถ้าคุณผู้ชมเรียนกับผมมันรวยกว่านั้นมันมีวิธีที่ ทำให้รวยกว่าสิบบาท ในหนึ่งปีนะ นี่ผมพูดถึงปีหนึ่งสิบบาทนะ สามสิบสตางค์สิบครั้งก็สามบาทแต่นี่คือแค่พูดให้ฟังว่าเมื่อเจ็ดวันที่แล้วหกวันที่แล้ว ผ่านมาสามวัน ขึ้นมาบาทหนึ่งเก้าสิบห้าสตางค์ ตอนนี้ขึ้นมาอีกบาทสิบ โอ้โหมหาศาล สิบบาทลงทุนหมื่นเหรียญได้มาหนึ่งแสนปีแรก คือเงินกำไรเข้ากระเป๋าพร้อมเงินต้นมีอยู่ ไปแลกมาเพิ่มเป็นสองหมื่นเหรียญ กำไรอีกหนึ่งหมื่นอีกสิบบาทกลายเป็นสองแสนปีที่สอง ปีแรกได้กำไรหนึ่งแสนปีที่สองได้กำไรสองแสนมันขึ้นทีละ เห็นไหมเท่าหนึ่งเท่าหนึ่ง ปีที่สามได้มาสามแสนเพราะว่าไปแลกมาสองหมื่นเหรียญได้กำไรพอปีที่สองแลกมากลายเป็นสามสามหมื่นสามแสน สามแสนบวกสองแสน อ่ะหมื่นหนึ่งแสนบวกสองแสนบวกสองแสนกลายเป็น ห้าแสนที่เมื่อกี้ที่ผมบอก สามปีได้มาห้าแสนนะ นี่คือเงินกำไรนะ ผมไม่ได้มาขายฝันนะ แล้วก็ผมไม่ได้หมายถึงว่าเอาเงินมาให้ผมแล้วเดี๋ยวผมมาไปเล่นให้ ผมกำลังให้คุณผู้ชมไปทำเอง ลองไปทำดูก่อนได้ ดูรายการผมเป็นหนึ่งปีลองไปทำดู แล้วก็หรือไปทำมาสามเดือนหกเดือนหรือไปทำมาสองสามเดือนเห็นเงินกำไรมาเรียนกับผมได้ ผมจะบอกความลับมากกว่านี้ด้วยซ้ำ เพราะว่าผมบอกมากกว่านี้ไม่ได้ เพราะถ้าผมพูดมากกว่านี้มันไม่มีค่า ถึงผมจะพูดบอกว่าเนี่ยมีเงินหมื่นเหรียญไปแลกมาได้กำไรสิบบาทต่อปีต่อปีนะสิบบาท สิบบาทต่อปีได้มาหนึ่งแสนไงหนึ่งหมื่นเหรียญคูณสิบได้มาหนึ่งแสนบาท คุ้มแล้ว เรียนกับผมคุ้ม เพราะว่าปีต่อไปแลกมาสองหมื่นเหรียญได้มาสิบบาทก็สองแสนบาทโอ้รวมปีที่หนึ่งปีสองได้กำไรสามแสน พอปีที่สามแลกมาสามหมื่นเหรียญเลยอ่ะ ได้กำไรสิบบาทได้มาสามแสนบาทปรากฏว่าอะไรหกแสนไม่ห้าแสนด้วยซ้ำผ่านไปสามปี ถ้าเราขี้เกียจล่ะ เหลือเฟือ ผ่านไปสองปีได้มาสามแสนผ่านไปสามปีได้มาหกแสน ไม่ทำสามเดือนสองเดือนไม่ทำ เงินก็ยังอยู่ ต้นอยู่ครบ กำไรอยู่ แค่ลงมือทำ ถ้าอยากจะเรียนนะ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอด โพเพทัสสองศูนย์สองหนึ่ง ไม่มีใครบอกความรวยแบบนี้หรอกมีแต่บอกให้เราอะเอาเงินมาเดี๋ยวจะเอาไปบริหาร เราไปกินค่าคอมมิชชั่นเราแถมซ้ำหลอกเราอีก ไม่มีอยู่จริงอีกเว็บปลอมอีกแอปปลอมอีก account ปลอมอีก ให้เราไปลงทุนกับเขา ทุกคนโดนมาหมดแล้ว เอาเงินคนนู้นไปจ่าย เอาเงินคนนี้ไปจ่ายคนนั้นเอาเงินคนนั้นไปจ่ายคนนี้เหมือนงูกินหาง ในที่สุดความลับก็ถูกเปิดเผยคนที่ได้เงินก็คือเจ้าของที่เป็นคนหลอกเราแล้วเขาก็หนีไปอยู่ต่างประเทศกัน หรือเอาเงินไปอยู่ต่างประเทศแต่ผมกำลังบอกวิธีให้คุณผู้ชมรวยด้วยตัวเอง ผมไม่ได้ได้เงินจากตรงนี้นะ เพราะว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนี้คือใครไปแลก คุณผู้ชมมาไปแลกเอง สถานที่ไปแลกไม่ใช่ธนาคาร ไปแลกที่สถาบันแลกเงินเช่น Super Rich สีเขียว ดีที่สุด ปีแอร์ในเชียงใหม่นี่คือเอาที่ที่ผมแลกเนาะ แล้วก็ที่สากลที่เชียงใหม่ เอาที่ที่ผมแลกนะ นอกนั้นถ้าอยู่ต่างประเทศแลกได้ทุกที่กำไรอย่างเดียว แล้วยิ่งกำไรมากกว่าเดิมเพราะอะไรเพราะว่าต่างประเทศ กำไรเป็นเซนกำไรเป็นเหรียญ กำไรสิบเหรียญได้เท่าไหร่ สมมติเหรียญละสามสิบบาทโหสามร้อยบาทนะ สามร้อยเท่า อันนี้มันกำไรแค่สิบบาท ยังกำไรขนาดนี้เลยมีหมื่นเหรียญกำไรตั้งแสนหนึ่ง ไอ้ไปอยู่ต่างประเทศทีกำไรที สิบเหรียญ โหยตายแล้วลงทุน หมื่นเหรียญได้มาเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นเหรียญคูณสิบเหรียญดิหนึ่งแสนเหรียญโอ้ยสบายหนึ่งแสนเหรียญคูณสามสิบบาทได้เท่าไหร่สามล้าน คูณสิบบาทได้หนึ่งล้าน เฮ้ยมันไม่มีอะไรที่จะรวยขนาดนี้แล้วล่ะ <laughs> วันนี้ต้องขอลาไปก่อนรักทุกคนนะครับติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท โพเพทัส สองศูนย์สองหนึ่ง ถ้าอยากจะรู้ความรวยแบบความลับมีค่าครู ทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลผมเอาแค่ประสบการณ์ของผมมาเล่าให้ฟัง และถ้าใครติดตามผมจะรู้ว่า ผมใช้ชีวิตแบบนี้แหละ ให้เงินทำงาน